ข่าวดี ข่าวดี ข่าวดีข่าวดีข่าวดีพระธรรมคัมภีร์มีข่าวดีประกาศ ข่าวดีข่าวดีข่าวดีพระธรรมคัมภีร์มีข่าวดีประกาศ ชีวิตที่เดินผิดพลาดไป ชีวิตที่เดินผิดพลาดไปมีข่าวดีบอกไว้ทางเลือกใหม่นี้มี ข่าวดี ข่าวดีข่าวดีข่าวดีพระธรรมคัมภีร์มีข่าวดีจะบอก ข่าวดีข่าวดีข่าวดีพระธรรมคัมภีร์มีข่าวดีจะบอก ชีวิตที่เดินผิดพลาดไป ชีวิตที่เดินผิดพลาดไปมีข่าวดีบอกไว้อยู่ในพระคัมภีร์
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ข่าวดีกลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับข่าวดีของเราวันนี้นำเสนอท่านในหัวข้อเรื่องตายแล้วไปไหน ไปสวรรค์นรกหรือสาบสูญไป เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญและเกี่ยวข้องกับเราทุกคนไม่ว่าเราจะเป็นชาติใดภาษาอะไรเกิดที่ไหนอยู่ที่ไหนก็ตามความตายเนี่ยจะนำเราจะตามไปถึงเราทุกคนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราควรจะรับรู้ไว้หน่อย รู้ไว้ใช่ว่าใช้บาปแบกหามอย่างที่เขาว่าก็ลองลองรับฟังดูนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายการของเราจริงๆขอเชิญท่านก้มศีรษะหลับตาอธิษฐานขอพระพรจากพระเจ้าพร้อมกัน สาธุการแด่พระบิดาเจ้าอีกครั้งหนึ่งที่พวกเราทั้งหลายได้มารับฟังข่าวดีของพระองค์ ขออัญเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ให้มาสถิตอยู่ด้วย และให้เราทั้งหลายได้รับความกระจ่างในเรื่องนี้ เรื่องเกี่ยวกับความตายนี้ให้แจ่มชัดยิ่งขึ้น ขอฝากชีวิตและทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพระหัตถ์ทรงฤทธิ์พระองค์ขอทรงโปรดอวยพระพรและให้เรามีความเข้าใจในพระคำของพระองค์ให้แจ่มชัดยิ่งขึ้นด้วย ขอขอบพระคุณในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ในรอบ ศตวรรษที่ผ่านมานี้เนี่ย มีหลายคนเขาบอกว่า บุคคลที่มีความสำคัญที่สุด ในวงการของมนุษย์เราเนี่ยก็คือท่านอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ แต่ว่าถ้าจะถามจริงๆ นอกจากว่าใครเป็นบุคคลสำคัญที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเราจะถามว่า ในช่วงศตวรรษที่ผ่านมาเนี่ย มีอะไรบ้างที่เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญหรือยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ย บางคนก็บอกว่าการประสูติของพระเยซู บางคนก็บอกว่าการถูกตรึงกางเขนของพระเยซู และอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าการฟื้นพระชนของพระเยซูนั่นแหละ ทีนี้เราจะทำอย่างไรจะตัดสินอย่างไรในเมื่อมีสามประการเช่นนี้ เราจะบอกว่าการประสูติของพระเยซูนั้นสำคัญ ยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดทั้งหมดหรือ คนที่แย้งเขาก็แย้งบอกว่า ถ้าพระเยซูประสูติมาแต่ว่าไม่ได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ก็หาได้เป็นประโยชน์อันใดไม่เขาว่าอย่างนั้น ทีนี้ถ้าเราบอกว่าการ ตรึงบนไม้กางเขนของพระเยซูการสิ้นพระชนของพระองค์เนี่ยสำคัญยิ่งกว่าอื่นใดทั้งหมด บางคนก็บอกว่า ถ้าไม่มีการฟื้นพระชนของพระเยซูแล้ว ไฉนเลย จะได้รับประโยชน์ เป็นเช่นนั้นเหตุการณ์ที่สำคัญเช่นนี้เนี่ยเราก็ยากเหลือเกินที่จะตัดสินใจ เหมือนกับว่า เราถามว่า สำหรับเรานั้นน่ะหัว หรือหัวใจของเราสำคัญที่สุด นี่ก็เป็นปัญหาที่ทำให้ตอบยากเช่นเดียวกัน คือจะตอบอีกทีหนึ่งก็คือว่าทั้งสองอย่างเนี่ยมันก็สำคัญด้วยกันทั้งสิ้น คือ ไม่ว่าเราจะว่าอย่างไรก็แล้วแต่ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราจะต้องรู้จักความจริงของพระเจ้า ในหนังสือพระธรรมวิวรณ์บทที่หนึ่งข้อสิบแปดนี้ได้บอกไว้บอกว่าเราเป็นเบื้องต้นและเป็นเบื้องปลายพระเยซูบอก และเป็นผู้ที่ดำรงชีวิตอยู่ เราได้ตายแล้วแต่นี่แน่เรายังดำรงชีวิตอยู่ตลอดไปเป็นนิจพระองค์ กล่าวไว้เช่นนี้ในพระคริสตธรรมวิวรณ์เนี่ยและเราถือกุญแจแห่งความตายและแห่งแดนคนตาย นี่คือข้อที่สำคัญที่เราควรจะ สังเกตดูพระเยซูบอกว่าพระองค์ถือกุญแจ แห่งความตาย และแดนคนตายหรือเมืองผีอย่างที่เขาว่ากันเนี่ย เมื่อพระองค์ถือกุญแจ ก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาที่สุด ถ้าพระองค์เข้าไปในแดนแห่งคนตาย หรือพระองค์ได้ตายไปหรือสิ้นพระชนไปเนี่ย เมื่อพระองค์มีกุญแจพระองค์ก็น่าจะฟื้นพระชนขึ้นมาได้โดยที่ไม่มีใครไปช่วยพระองค์ในพระธรรมโยฮันบทที่สองข้อสิบแปดนี้บอกว่าพวกยิวจึงทูลพระองค์ว่า ท่านจะแสดงหมายสำคัญอะไรให้เราเห็นว่าท่านมีอำนาจกระทำการเช่นนี้ได้ พระเยซูจึงตรัสตอบเขาว่า ถ้าทำลายวิหารนี้เสีย เราจะยกขึ้นในสามวันพระองค์บอกวิหารที่ว่านี้เนี่ย หมายถึงหรือเล็งถึงพระวรกายของพระองค์ แต่ว่าพวกหลายคนที่ฟังพระองค์ในเวลานั้นก็หมายถึงว่าพระองค์ หมายถึง วิหารของพระเจ้าตัวตึก แต่ที่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยหาใช่เป็นเช่นนั้นไม่ พระเยซูจึงได้ตรัสตอบพวกเขา ว่าถ้าพระองค์ถูกทำลาย ก็พระองค์จะฟื้นขึ้นมาภายในสามวัน เมื่อพระองค์ถูกจับไปนั้น พระยาปิลาตก็จับไปแล้วก็ได้ตัดสินพระองค์ ให้ถูกประหาร เมื่อพระองค์ถูกประหารแล้วเนี่ย ก็ถูกฝังเอาไว้ ในหนังสือพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อหกสิบสามนี่บอกว่าเจ้าคุณขอรับมีคนไปทูลขอต่อพระยาปิลาต ข้าพเจ้าทั้งหลายจำได้ว่าคนล่อลวงผู้นั้นเมื่อยังมีชีวิตอยู่ ได้พูดว่า ล่วงไปสามวันแล้วเราจะเป็นขึ้นมาใหม่ เห็นไหมเขาตีความหมายที่พระเยซูกล่าวไว้นั้นถูกต้อง และสามารถจะล่วงรู้ในคำตรัสของพระองค์ได้ เพราะฉะนั้นเขาจึงมีความหวาดกลัว เขาจึงได้ทูลพระยาปีลาตนั้นต่อไปว่าเหตุฉะนั้นขอเจ้าคุณได้มีบัญชาสั่ง เฝ้าอุโมงค์ให้แข็งแรงจนถึงวันที่สามเนี่ยได้บอกเกลือกว่าสาวกของพระองค์จะมาลักเอาศพไปและจะประกาศว่าประชาชนว่าเขาเป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว การหลอกลวงครั้งนี้จะร้ายแรงยิ่งกว่าครั้งก่อนอีก อย่างไรก็แล้วแต่ พวกประชาชนในสมัยก่อนโน้นเมื่อฟังคำตรัสของพระเยซูแล้วเนี่ย เขาก็มีความเข้าใจความหมายของพระองค์ดี ว่าพระองค์จะสิ้นพระชนและจะฟื้นพระชนขึ้นมาอีกที เพราะฉะนั้นก็เป็นตามคำขอนั้น เมื่อพระเยซูสิ้นพระชนแล้วเขาเอาฝังไว้ในอุโมงค์ ขณะที่ถูกฝังไว้ในอุโมงค์เนี่ย พระยาปิลาตก็สั่งทหารมาเฝ้าอุโมงค์ไว้อย่างแข็งแรง แล้วก็ยังมีตราประทับ ข้างนอกเอาไว้ด้วยที่ปากอุโมงค์ ห้ามไม่ให้ใคร เปิดปากอุโมงค์หรือเคลื่อนย้ายก้อนหินนั้นอย่างเด็ดขาดแต่ถึงจะห้ามอย่างไรก็แล้วแต่ ทูตสวรรค์ของพระเจ้า ถูกส่งมาจากสวรรค์ มาปลุกมาเรียกอัญเชิญพระเยซูให้ฟื้นขึ้นมาจากความตาย อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พระคัมภีร์ได้กล่าวได้บันทึกเอาไว้เพราะฉะนั้นเมื่อการฟื้นพระชนของพระเยซูได้เกิดขึ้นแล้วนี่พวกสาวกก็พากันเอาข่าวนี้ไปประกาศ ข่าวดีที่มีความหวังอันนี้ก็คือการฟื้นพระชนของพระเยซูเพราะฉะนั้นถ้าเราทั้งหลายทุกคนเนี่ยได้เชื่อพระองค์ดำเนินตามทางของพระองค์ เราก็จะได้รับเหมือนอย่างพระองค์ได้รับด้วย ในประเทศอิตาลี มีอุโมงค์ที่อยู่ใต้ เมืองโรมเนี่ยที่เขาเรียกว่าคัตตะคูม ผมก็ได้เคยไปที่นั่นเมื่อครั้งหนึ่งนานมาแล้วแล้วก็ได้ไป ดูสถานที่ที่ว่านี้เนี่ย สังเกตเห็นว่าในเมืองนี้เนี่ยในตรงนั้นน่ะเขาเขียนเอาไว้ ในหลุมฝังศพสังเกตได้เลยว่าไม่ใช่ของคริสเตียนเขาบอกว่า ลาแล้วลาลับไม่กลับคืนเขาว่างั้นหรือ goodbye forever ที่เขาว่ากันเนี่ย แต่ว่าหลุมอีกอันหนึ่ง พวกหนึ่ง